ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยเป็น random blah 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 จ้อจ้อจ้อก่อนจ้อจ้อจ้อ blah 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 random ในหัวข้อที่ว่า เขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุดใน แค่มาดูสิเขาอยากทำอะไรกับเรามากที่สุดนี่แค่โอ้ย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 สับดีๆจ้าแม่หมอจ๋า เป็น random นะคะเป็น random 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 นะ อ่ะ มาดูซิ ว่าเขาอยากทำอะไร ว้าว Use your hand. Clean your energy fine. Connect with crystal. Headache. Nourishing your temple. Be still. Wow. Sex. Deep breathing. Makes can. ตอนนี้นะคะเขาอยากจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อมาหาคุณและก็ได้อยู่กับคุณอย่างมีความสุขนะ แล้วก็มี ความสุขที่มันแบบล้ำลึกอ่ะนะ ตอนนี้นะ เขาอยากจะมีแผนนะ อยากจะทำเขาอยากจะทำลงมือทำด้วยตัวเองอ่ะนะอยากจะทำด้วยตัวเองแบบคล้ายๆกับว่าอยากจะ take action นะอยากจะ take action เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะมีความสุข อยากจะมีมิติใหม่ๆที่ดีๆ ที่จะได้มาใกล้ชิดกับคุณนะ แล้วก็ตอนนี้นะ ตอนนี้เขาอยู่คนเดียวเขาแบบมโนถึงคุณมากๆ แล้วก็อยากให้คุณ กับเขานะ ได้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันนะนี่เขาอยากทำอะไรกับคุณอีกเขามาดูแส fall like water แล้วก็ Pleasure อยากให้คุณมีความสุข ไหลลื่นไหลไปกับน้ำลีสนะ อยากได้ อยากรู้อะอยากอ่านใจคุณ อยากรู้ใจคุณว่าคุณต้องการอะไร plan นะ มี plan ที่จะได้ไปเที่ยวหรือได้ไปหาคุณนะ ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณ เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปตาม ความรักที่มันควรจะเป็นนะ ได้มาอยู่กับคุณ ได้มาทำอะไรกับคุณ ได้ take action อยากรู้ว่าคุณเนี่ย ชอบแบบไหนชอบอะไรอะไรแบบนี้นะ เขาอยากใช้เวลากับคุณนั่นเองนะ มาดูความรู้สึกลึกๆของเขา <coughs> ความรู้สึกลึกๆของเขาด้วย ฝังใจนะ ความรู้สึกลึกๆของเขาด้วยฝังใจนะ ดูแซมีอะไรบ้าง เหงา เขาเหงามากเลยตอนนี้นะ อย่าอยู่อย่างอยากเลยแหละไม่อยากอยู่อย่างอยากแล้วนะหรือจะ take action ดีว้าว ตอนนี้เขาอยากจะอยู่กับคุณแบบประมาณว่าใช้ เวลาร่วมกันกับคุณอ่ะต้องการแล้วก็มีความดึงดูดคุณมากๆ ใช้ความอดทนมากๆกับการที่จะต้องการคุณนะตอนนี้นะมันมีความต้องการคุณมากๆแบบ แบบรู้สึก อยากมาอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะ มันเหงามากๆเหงาเปล่าเปลี่ยวเอกานะ มีเป็นประมาณนี้นะเปล่าเปลี่ยวเอกาด้วยนะ <laughs> เปล่าเปลี่ยวเอกาอยากจะมาหาคุณมากๆเลยในตอนนี้นะเดี๋ยวดูสิอุ้ยเนี่ยเห็นไหมทั้งกลัวด้วยนะกลัวแบบแต่ว่าก็กล้ากลัวคุณก็กล้ากลัว ไม่กล้าแสดงออก ถ้าแสดงออกไปแล้วคุณจะ เนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ฆ่าเขาหมายถึงว่ามันสถานการณ์ยังไม่ชัดเจนยังไม่มันไม่สามารถที่จะมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มาทำอะไรกันได้ตามแบบอิสระนะคะเขาก็เลยยังแสดงออกกับคุณไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเขาอยากอยู่กับคุณเขาก็มีการรอเวลานะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ นั่นเองนะ มาดูซิว่าไพ่อลิสน้อยนะ จะมาบอกถึงความสุขของ ความรู้สึกของเขาอย่างไรอีกด้วยไพ่อลิสน้อยนะจ๊ะ คือสรุปโดยรวมเขาก็อยากจะใช้เวลากับคุณก็ นะ อยากจะมีความสัมพันธ์พิเศษ ซึ่งกันและกัน อยากต้องการกัน อยากมีกันและกัน อะไรที่หล่นลงมา choice เนี่ยมาดูซิ choice คืออะไรนะ ว้าว painting the rose lace นะ I wonder what will happen next นะ choose your time well all must have peace Believe ความในใจความรู้สึกลึกๆในใจของเขา เขาสามารถ รอคอยคุณได้ จริงๆ รอคอยที่จะได้เป็นคู่รักกับคุณ ตอนนี้มันเหมือน ไม่จำเป็นต้องมี choice เขาไม่เลือกใครทั้งนั้น choice คือเขาไม่เลือกใครทั้งนั้น เขาเลือกคุณแล้วเขารอเวลาที่จะได้ take action กับคุณในเรื่องของความรัก อยากจะมอบสิ่งดีๆ และมีความเชื่อมั่น มีความ แบบ มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในความรักนะ ที่อยากจะมีความรักกับคุณ และอยากใช้เวลาใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ นะ ตอนนี้นะที่เขาอยากจะทำอะไรกับคุณมากที่สุด ก็คืออยากมาอยู่กับคุณนั่นแหละอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรอะทำนู่นทำนี่กับคุณ นั่นแหละนะเรามาดูซิว่า แล้วจะเป็นไปได้ไหมอ่ะมาดู แล้วจะเป็นไปได้ไหม นะสถานการณ์จะเป็นไปทิศไหนแบบไหนอย่างไรด้วยไพ่ Oracle นะไพ่ Oracle จะเป็นอย่างไรนะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรด้วยไพ่ Oracle นะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรจ๊ะ ว้าว Milestone จะเป็นในทิศทางที่ดี Great Achievement จะได้สมหวังนะคะ Travel จะได้เปิดนะ จะได้เปิดความรู้สึกเปิดโลกกว้าง เปิดโลกทัศน์ มุมมองที่ดี ได้เข้าใจกันมากขึ้น นั่นเองที่เข้าใจกันมากขึ้นโดยว้าว True Love คือคุณรู้อยู่แล้วนะแม่หมอมองว่านะสถานการณ์ของคุณกับเขาตอนนี้นะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณรักกันและเป็น true love ของกันและกันเป็นรักแท้ แต่สถานการณ์มันเงียบมัน take action อะไรไม่ได้นะ แต่ว่าก็จะมีการเปิดโลกทัศน์มากกว่านี้อย่างเช่น เปิดเผยความรู้สึก ได้รับรู้ถึงความรู้สึกกันมากกว่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกว่ามันเงียบนั่นเองนะCreative in the world wow the loving man cool นะ happy secret วู้ description สถานการณ์อะคือมันยัง take action ไม่ได้หรอก ที่แบบจะเปิดเผยสถานะจะเปิดเผย ให้ชัดเจนอะไรเนี่ยมันยังเป็นไม่ได้นะ แต่คุณจะมีการได้รับรู้กันทางการ action ของเขาต่างๆ แล้วก็จะมีความสุข คือคุณจะเวลาคุณอยู่ใกล้กันคุณจะมีความสุข ไม่ว่าสถานการณ์ของ คนรอบข้างหรืออะไรที่มันเป็น toxic อ่ะ มันก็จะมากระทบอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราอ่ะมีความรู้สึกด้วยกัน แค่สองคนนะ ก็คือจะเปิดเผยความรู้สึกกันได้แค่สองคน จะเป็นท่าทาง สีหน้าท่าทาง หรือ การได้ เปิดโลกทัศน์หมายถึงอาจจะ สื่อกันทางโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ แค่ ทีนี้ เขาอยากบอกอะไรเรา นะ ถ้าเขาบอกเราได้ เขาจะบอกอะไรเราจ๊ะด้วยไพ่ โชคชะตานะ ไพ่โชคชะตาฟ้าลิขิต ถ้าเกิดเขาบอกเราได้ เขาจะบอกอะไรเรานะจ๊ะ ตอนนี้สถานการณ์ของเขาอึดอัดใจอย่างแรง ที่จะ take action กับคุณนะ ในความรักอะ เขารักคุณมากมายแต่มันมีการแบบอึดอัดใจที่จะ take action ในเรื่องความรัก เขาอยากจะให้เรากลับมาดีกันนะ กลับมาดีกันนะนะ คุณคือคนที่ฉันรักนะเธอนะ เธอน่ะใจแข็งจังเลยอะ่ะเหมือนกับว่าง้อยากอะไรยากอะกลับมา รักกันเถอะนะ แต่ว่าเขาก็ไม่กล้า take action เพราะว่ามัน ให้ความแบบชัดเจนกับคุณไม่ได้คุณก็อาจจะแบบงอนหน่อยไปในเรื่องของความแบบ ให้ความชัดเจนใช่ไม่ได้อะแล้วจะมาพูดอะไรไม่พูดแล้ว ไม่พูดด้วยแล้วอะไรประมาณนี้นะ ของคุณจะเป็นประมาณนี้มาดูซิว่า talk about me inside his mind เขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะ แค่ สถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่แบบอึดอัด อึดอัดใจอย่างแรงนะ มาดูซิเขาอยากบอกอะไรคุณ หัวใจฉันนั้นเรียกหาคุณว้าวนะ เพราะมีฉันมีกำลังใจเพราะมีเธอเว้ยฉันหยุดรักเธอไม่ได้จริงๆนะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจนั้นมีแต่เพียงเธอนะจ๊ะ ฉันอดยิ้มไม่ได้ นะ จริงๆ เมื่อพบคุณนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาอยากจะทำอะไรกับเรามากที่สุดก็จบไปนะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา